สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาเมื่อวานนี้ครับเนี่ยเหรียญนี้นะครับเนี่ยได้มาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเนี่ย ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับไม่ค่อยมีเวลาครับท่าน ทำงานไปเรื่อยนะครับต้องขอโทษขอเอาไปพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับท่านเห็นรอยน้ำปีเจนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้เนี่ย เรามาดูเขาว่าเป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ จุดขายมีจุดเดียวครับ จุดเดียวครับเต็มเน้นๆเลยครับ คือปีพศเท่านั้นนี่ครับท่าน ถ้ารู้จักว่าเป็นปีพศแล้วนั่นแหละท่าน ก็เข้าไปหาที่ว่าจะจะขายหรือว่าจะรับซื้อขายตรงไหนก็แล้วแต่ครับมีครับแต่จะไปรับซื้อขายที่ใน YouTube ครับ YouTube เรามีครับแต่เขาให้ราคาถูกมากครับ อย่างเช่นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนั้นอย่างเช่นปีสามหนึ่งสี่หนึ่ง สี่สองสี่สามสามสี่อะไรเนี่ย ปกติแล้ว เหรียญที่จำนวนกับผลิตเยอะน้อยๆเนี่ยครับอย่างปีสามหนึ่งอย่างเงี้ย เขาให้ราคาน้อยมากครับท่านท่านจะเชื่อไหมเหรียญละสองร้อย ปีสามหนึ่งครับ แต่ข้อมูลเขาให้มาเหรียญละ สองพันห้าเลยนะครับท่าน แต่ทำไมเนี่ยเขาที่ไปรับซื้อนี่เหรียญร้อยกว่าบาทสองร้อยบาท ปีสี่หนึ่งให้แค่สี่สิบบาทด้วยซ้ำครับ ห้าสิบบาทอย่างนี้ครับ สูงสุดร้อยหนึ่งปีสี่หนึ่งครับท่านอยากจะขายอยู่แล้วครับใน YouTube มันไม่ได้ครับ แต่ถ้าจะขายจริงๆนี่ ท่านเข้าไปใน Facebook ครับหากลุ่มต่างๆเลยครับ รับรองว่าท่านขายได้แน่นอนนะครับ เรามาดูลักษณะเหรียญนี้ครับ Facebook หากลุ่มต่างๆนะครับ ลักษณะของนี้เหรียญเป็นเหรียญแบบสอง ขอบนะครับ เว้ย สองสีนะครับท่านพูดผิดอีกแล้ว สองสีนะครับคิวพนี้ก็อยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับมาดูขอบเฟืองนี่ก่อนครับเหรียญนี้ครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยโอเคครับคมชัดเจ๋วมากครับนี่ดูที่ขอบขอบเฟืองสลับเรียบ ไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้สวยมากครับโอ้ยมีครับ รอยบุบส่วนมากมันจะอยู่ที่หมุก ขอบวงกลมด้านนอกครับหรือว่าขอบเหลี่ยมนั่นนะครับท่านเหลี่ยมวงกลมด้านนอกครับส่วนตรงกลางไม่มีหรอกครับดูสิครับนี่ไม่มีเลยครับเนี่ยหายังไงก็ไม่เจอครับดูสิครับดูใกล้ไปเลยก็ได้ครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ นี่ครับประเทศไทยครับพศสองพัน เอ้ย อักษรบิวสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรบิวได้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน สี่ตัวนะครับเอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับท่านสองห้าสี่หกนะครับเนี่ยอืมสวยงามมากครับ ส่วนตรงกลางนี่คือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับเนี่ยพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับตามลงมาอีกนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา และล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สวยงามนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาครับเหรียญนี้รู้สึกว่าจะคมชัดเจ๋วพอสมควรครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับท่าน สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับท่าน โอ้โหครับสี่สิบเก้าล้านนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับท่านเกือบห้าสิบล้านด้วยซ้ำครับ ห้าสิบเก้าล้านเศษๆนะครับ ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับในระดับยูซีนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านมาใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบห้าบาทเลยนะครับ